และนี่คือโฉมหน้าผู้โชคดีทองล้านที่เก้าที่ได้เป็นเศรษฐีทองล้านคนใหม่
ผมนายกทาวุฒิเหมชัยชื่อเล่นชื่อโต้งเป็นพนักงานขายรถยนต์มือสองครับผมอาทิตย์หนึ่งผมก็ส่งรวมๆแล้วน่าจะประมาณร้อยชิ้นครับผมเหมือนปาฏิหาริย์เลยครับไม่อยากเชื่อเลยจะไปต่อยอดอาชีพขายรถยนต์มือสองทางออนไลน์ครับผมส่วนหนึ่งก็จะไปใช้หนี้ครับ
ทองล้านได้พลิกชีวิตคนหนึ่งคนได้ต่อยอดสร้างอาชีพสานฝันให้เป็นจริงหากคุณอยากเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไปรีบส่งฝา CARABAODANG หรือคาราบาวคันโซมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ และนี่คือโฉมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่ แปดร้อยสิบสอง คุณไพโรจน์ศรีนินจากจังหวัดสมุทรปราการ
บาวแดงจับจริงแจกจริง
แล้วมาลุ้นเป็นผู้โชคดีไปพร้อมๆกันกับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ม โอ้โห
ย้ำตรงนี้เครื่องดื่ม CARABAODANG ราคาสิบบาทเท่าเดิมนะยืนหยัดเคียงข้างคนไทยและช่วยคนไทยต่อยอดสร้างอาชีพจับจริงแจกจริงแจกต่อเนื่องยาวไปยาวไปจนถึงสิ้นปี
ย้ำตรงนี้ว่าเขาจับจริงแจกจริงนะครับแจกต่อเนื่องเนี่ยมาเป็นปีที่สามแล้วนะของรางวัลก็นี่เลยมอไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสองร้อยคันแบบนี้นอกจากนี้นะครับยังแจกทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกถึงเจ็ดรางวัลรวมรางวัลมูลค่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท โอ้โหเรียกว่าดีจริงๆเลยนะครับ
ไม่ธรรมดา อ่าแน่นอนเรียกว่าหลายๆคนก็รู้จักเครื่องดื่ม CARABAODANG กันเป็นอย่างดีเหมือนกับที่เราเนี่ยก็รู้จักศีลห้ากันเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ
โอ้ย แน่นอนรักษาศีลห้าเพื่อความเป็นคนดี
โอ้โห
นี่ แสงไฟสาดส่องให้เห็นถึงความดีของผมเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหคุณมั่นใจว่าเป็นแสงแห่งความดีหรือเปล่า
ออร่าความดีผมก็กระจายไปทั่วเลย
เอางั้นงี้คุณพิสูจน์หน่อยละกันว่าที่คุณรู้จักศีลห้าเนี่ย
ยังไง
มันมีรายละเอียดอย่างไรบ้างข้อหนึ่ง
ห้ามฆ่าสัตว์
อ่าถ้ายุงกัด
กัดตอบเลย
อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ยอ่ะ
ผีดิบหรือยังไง
เออ งั้นไปข้อสองเขาว่ายังไง
ทำไม
ข้อสองคือห้ามลักทรัพย์แล้วถ้าเขาหลับ
ห้ามลักทรัพย์ อ่าลักหลับเลยเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
อุ๊ย
ลักลักขโมยมาเลย
คุณ ก็ผิดอยู่ดีอ่ะคุณไปท่องอะไรยังไงมาเนี่ยผิดไปหมด
ก็เห็นใครหลับไม่ได้อะชอบลักตลอดเลย
อือหือมิน่าล่ะมีคนมาตามหาคุณหน้าบ้านทุกวันเลย
<laughs> แซวเล่นแซวเล่นอยากให้สนุกส่นุกขำขำ
แม ก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะที่เราพูดถึงศีลห้าเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยคิดดีทำดีเผื่อว่าวันหนึ่งอานิสงส์แห่งความดีจะส่งผลให้เรานั้นเป็นเศรษฐีทองล้าน
คุณรู้สึกได้ไหมล่ะออร่าความดีผมมันกระจายไปทั่วเลยเนี่ย
เหรอ
ยังไม่รู้สึกเหรอ
ยังไม่รู้สึก
อ่ะมาใกล้ๆสิ
อ๋อ ดิฉันเข้าใจละ
ออร่าความดี
มันไม่ใช่ออร่าความดีเป็นออร่ากลิ่นตัวคุณนี่แหละค่ะ
อย่าทำเสียงแหบสิ
<laughs> คุณกลิ่นคุณแรงจนเสียงดิฉันเพี้ยนนะคิดดูแล้วกันเอางี้เอางี้คุณผู้ชมคะสิ่งที่เราเล่ากันไปก็สนุกสนานเพลิดเพลินให้คุณผู้ชมได้มีความสุขแต่สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงก็คือการได้เป็นผู้โชคดีกับกิจกรรมบาวแดงของเรานั่นเองค่ะ
ยังไง ครับ ถูกต้องแล้วล่ะครับวันนี้เราจะแจกมอไซค์ลาย Limited Edition คันที่แปดร้อยสิบสามแล้วนะคุณชิสา
ถูกต้องถูกต้อง
เดินทางมาแป๊บเดียวนี่แปดร้อยกว่าแล้วนะไปตามหาผู้โชคดีวันนี้กันเลย โอ้ยเลยพี่น้อง
เย้ โกยสูงๆเลยนะคะพี่ๆทุกคนเนี่ยฟิตซ้อมมาเพื่อวันนี้
ใช่
ต้องโกยหาผู้โชคดี
ย้ำตรงนี้ว่าจับจริงแจกจริงนะแล้วนี่คุณกรมกำลังตามหาผู้โชคดีในวันนี้อยู่ครับ
เฮ้ย จะอยู่ภาคไหนจังหวัดอะไรอาชีพอะไรจะได้รู้กันแล้วค่ะ
ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือ คุณมานพนานอกจากจังหวัดชัยภูมิ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด